สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ วันนี้ Yuk Thai มาทำคลิปค่ะ คิดถึงเพื่อนๆ คิดถึงนะทุกๆเวลาเพื่อนๆ ถึงแม้จะเข้าไปในไลฟ์สด แต่ก็ยังคิดถึงอยู่ดีค่ะ ยามเศร้ายามเหงา ยามคิดถึงไม่ได้คุยกับใคร ก็มีทะเลเป็นเพื่อน นะคะเพื่อนๆ เวลาไม่มีใคร เสียงคลื่นเสียงลมณตรงนี้มีทั้งภูเขา มีเสียงคลื่น ที่ มันสาดมันซัด คิดถึงนะรู้ไหมอ่ะ แม้จะเป็นเช่นไร ก็คิดถึงด้วยใจที่ปรารถนา ขอฝากผ่าน ในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆ ว่า Yuk Thai คิดถึงทุกๆคนนะคะเพื่อนๆ ได้ยินเสียงไหมคะได้ยินเสียงคลื่น ในทะเล ช่วยพัดพาใจไปบอกให้รู้ว่า Yuk Thai คิดถึงนะคะ แม้จะเศร้าเหงา ทะเลก็เป็นเพื่อนเราได้ ขอฝากบอกด้วยวาจาฝากผ่านในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆว่า Yuk Thai คิดถึง ฝากถึงคนพิเศษด้วย ที่บอกรัก Yuk Thai ด้วยนะคะ เสียงลม เสียงคลื่นในทะเล ช่วยพัดพาใจดวงนี้ฝากให้ถึง รับรู้ได้ว่าวันเวลาผ่านไป Yuk Thai ก็ยังคิดถึงทุกๆคนนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆขา คิดถึงนะคิดถึงคนอยู่ไกลค่ะเพื่อนๆ โอ้เนาะ ขนาดมานั่งอยู่ริมทะเล แต่หัวใจก็ยังเกเรคิดถึง เขาเนาะ ค่ะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆ พบกันในคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบคลิปค่ะ